คลิปนี้จากช่อง YouTube ช่องหนึ่ง เราลองมาดูกันว่าผู้ชายคนหนึ่งต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรกันบ้าง หลังจากเลิกงาน ในเย็นวันหนึ่ง ชายคนนี้ หลังจากเลิกงานก็กำลังเดินทางกลับบ้านตามปกติ โดยการใช้รถโดยสารรถไฟ ในขณะที่เขาเดินมาถึงสถานีรถไฟ เขากลับต้องผิดหวัง เมื่อเขารู้ว่า รถไฟที่เขากำลังจะกลับบ้านนั้นเที่ยวสุดท้ายได้หมดลงไปแล้ว เขาจึงตัดสินใจโดยการเดินเท้ากลับบ้าน โดยการเปิด จี พี เอส นำทาง ซึ่งเขาก็ไม่เคยใช้มาก่อน การเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ ทำให้เขา ดูจะพะว้าพะวง กับเส้นทางที่เขาต้องผ่าน มันเป็นเส้นทางที่เขาไม่คุ้นเลย ในขณะที่เขากำลังเดินลอดอุโมงค์หนึ่ง มันเป็นอุโมงค์ที่ดูค่อนข้างเปลี่ยว และน่าชวนขนลุก เขาก็กล้าๆกลัวๆที่จะเดินเข้าไป เขาเดินมาด้วยความระมัดระวัง เขาเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อเขาหันไปมองก็เห็นว่ามีคนเดินอยู่ เขาจึงอุ่นใจ ทันใดนั้นเขาก็ตกใจเล็กน้อย เพราะมีคนวิ่งเข้ามาในอุโมงค์ แต่เมื่อเขาเห็นว่าเป็นคน ครั้งนี้เขายิ่งสบายใจมากขึ้น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเขาหันกลับมา เขาพบเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดแดงและกำลังเอาศีรษะโขกอยู่ที่กำแพงอุโมงค์ เขายืนมองอยู่พักหนึ่ง เขาไม่แน่ใจว่า นั่น ยังใช่คนอยู่หรือเปล่า เขาตัดสินใจรีบเดินผ่านไป เขากึ่งเดินกึ่งวิ่งเพื่อผ่านผู้หญิงคนนั้นให้เร็วที่สุด ในขณะที่เขาเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นมา เขากลับหันหลังกลับไปมอง ทำให้เขาต้องตกใจเมื่อผู้หญิงคนนั้น มาอยู่ใกล้ตัวเขามาก ทำให้เขารีบวิ่งหนีอย่างเร็ว เพื่อที่จะกลับห้องทันที เขารีบวิ่งไปที่ห้องของเขา รีบไขกุญแจ และเข้าห้องปิดล็อก อย่างไว เขาเกิดความสบายใจและคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาแล้ว หลังจากที่เขาได้อาบน้ำและเตรียมตัวที่จะเข้านอน เขารู้สึกสบายใจที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา แต่ในค่ำคืนนั้นเพียงเวลาไม่นาน เกิดความผิดปกติเกิดขึ้น จู่ๆประตูห้องเขาก็ถูกเปิดเอง เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับมองไปที่ประตู ประตูบานนั้นถูกเปิดกว้างจนสุด เขาจ้องไปที่ประตูบานนั้น และเขาก็กำลังจะเดินไปดู เพราะคิดว่าเขากำลังถูกโจรหรือใครที่จะขึ้นมาทำร้ายเขาหรือเปล่าในขณะที่เขาเดินออกมานอกห้อง เขาก็ไม่พบเจอกับสิ่งใดหรือว่าใคร แต่ทันใดนั้นเอง ประตูบานนั้นก็ปิดลง ทำให้เขาถูกขังอยู่ในอีกห้องหนึ่ง เขาพยายามที่จะเปิดประตูบานนั้นให้ได้ สุดท้าย เขาได้กระแทกประตูบานนั้น แต่จู่ๆเขากลับต้องมาโผล่อยู่ภายใต้ในอุโมงค์ที่เขาเดินผ่าน ตอนนี้เขาทั้งสับสนและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เมื่อเขาหันหลังกลับไปมอง กลับต้องเจอผู้หญิงชุดแดงคนนั้นอีกครั้ง ยืนจ้องเขาอยู่ด้านด้านหลัง เขาเริ่มตกใจกลัวสุดขีด เขาพยายามที่จะถอยหลังเดินหนีออกมา ในขณะที่ผู้หญิงชุดแดงกำลังยืนนิ่งอยู่นั้น เขาใช้จังหวะนั้นเดินก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ต้องตกใจคือ เมื่อเขาไปสะดุดกับกระป๋องกระป๋องหนึ่ง เขาหันกลับมาอีกที ผู้หญิงคนนั้นก็มีท่าทางที่น่าหวาดกลัว แล้วก็พุ่งใส่เขาทันที